เฮ้ยเจาะไข่แดงไหมอะ
อร่อย
ไอ้น้อง พี่ลิ้นหน่อยแล้ว คู่นี้อีกเลย ของเก่ายังอมอยู่เลย
This is all we know.
ตอนนี้เราจะมากินข้าวมื้อเย็นกัน ซึ่งมันเป็นโอกาสดีมากที่ทุกคนเงินเดือนออกในวันนี้นะฮะผมก็มีความยินดีมากที่ว่ามีเจ้าภาพหลายๆคนหุ้นกันมาเลี้ยงผมนะ วันนี้เจ๊ลิน ชวนไปเดินตลาดโดยตลาดที่ไหนเจ๊
ตรง ย่างเลย
โหเมื่อกี้กับทิมตาประกาศ
กำลังคิดอยู่ตรงนั้น
เจ๊สั่งอะไรมาบ้าง
เอ๊ะสั่งเอ็นไก่ทอดแสลงไก่ลาวาสปาเกตตี้ทะเล
ใช่ไหม
Okay.
โอเค ผมเน้นข้าวแล้วกันนะ
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าน้ำปลาเฮ้ยเอาเป็นข้าว
ได้จัดไป
นี่ ข้าวนี้น่าอร่อย
ข้าวยำไก่แซ่บ
ไม่ใช่นั้น KFC
อ๋อนี่อ่ะ
นี่รสนิยม
ได้เหมือนกัน
ข้าวไก่แซ่บ
Okay.
ส่วนตัวพี่กินอะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้อะไร
ขี้เมาขี้เมา
โอ้ดูจากหน้าตาก็น่ารู้นะขี้เมา
มาก เดี๋ยวส่งอะไร
สั่งอะไรนิวอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรอ่ะ
นิวสั่งอะไร
เอ๊ะ
นี่ไง
น้ำเปล่า
นี่ไงน้ำเนี่ยเขาเอามาให้แล้วนี่ไง
น้ำเปล่า ผมได้เอาหลอดมาขอนิวขอหลอดมาก็ได้
นี่นะน้ำ มันเป็นสไตล์นะไม่ใช่หรอกผมว่าประหยัด
พี่บินเอาน้ำอะไร
พี่สั่งไอ้นี่ไปบูเลมอน
แต่ว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
ยี่ไม่ทันบินเมื่อกี้เต็มหน้ากระดาษ
เหรอ เต็มหน้ากระดาษเลย
อะไรวะ
แดกหมดไหมเนี่ยกู
บินแรกอะเต็มหน้ากระดาษแล้วเมื่อกี้บินสอง
ใช่
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูหน้า
บินสามจะตามมา
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูหน้าตา
นี่ของหวานยังไม่ได้เลย
อาหารของหวานเอาไว้ก่อนดิ
อ่ะเหรอ
<laughs> ก็รีบจริงเลย
ใช่ความจริงแล้วมันต้องใช้ด้านนี้เพราะด้านเนี้ยมันจะติดดิบอะติดมือด้านนี้
ตอนนี้อาหารก็ได้ครบแล้ว แล้วตอนนี้เราเถียงกันเรื่องตะเกียบนะครับ บางคนใช้ด้านนี้ บางคนใช้ด้านนี้
กูเป็นคนจีนกูใช้ด้านนี้มาตลอดเลยอะอาม่า
แต่ลำพังผมใช้ด้านนี้นะลำพังผมใช้ด้านนี้นะ
ใช้ด้านนี้ ใช่
เนี่ยก็แดกได้เหมือนกันอ่ะ
ไอ้นิวเอาไปแล้วลูก
ไม่เถียงกันมา เฮ้ยเจาะไข่แดงไหมอ่ะ
อร่อย
ถ่ายคลิปพี่ไม่ได้ส่องกระจก <laughs> เสยใหญ่
โอ้ยไก่เข่า
อ๋อขอโทษ
ไม่ใช่แล้วก็ได้ลูก เกียนะ
เมื่อไหร่ดีกว่า
มันร้อน
ว่าตอนนี้ เรากำลังหาคนรับผิดชอบอยู่ว่า ใครจะ เป็นตัวแทนการแดกมาม่าครั้งนี้
ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยยอมแพ้
ซึ่งเราก็หาเกมนี้ออกก็คือโอน้อยออกโอน้อยออกใครเป็นคนสุดท้ายคนนั้นได้กินแต่กินคำหนึ่งคำโตๆนะ
ให้เพื่อนสั่งให้
ให้เพื่อนตักให้กินนะ เราจะกินอย่างนี้จนกว่าจะหมดโอเคไปเราไปติดตามกัน
ไอ้เหี้ยกู แล้วกูเป็นคนที่โชคดีด้วยนะจะร้องไห้
คือถ้าเหลือสองคนสุดท้ายก็เป่ายิงฉุบไงคนแพ้ก็กินไง
ไม่ถ้าเราออกกันคนเนี่ย5 คนใช่ไหม
เออ
ความสองไง3 คนนี้ความ2 คนนะก็คือเป่าการใครชนะคือออกไอ้คนนั้นก็มาโอใหม่
เออ
มึงเคยได้เห็นตอนเด็กๆอะมาได้จบ
โอเคมา
วัน
คืออะไรคนสุดท้ายคืออะไรคือแดกไง
คนสุดท้ายไงคนสุดท้ายแดกไง
คือแดกไง
แล้วกูบอกให้ไหมว่ากูเป่ายิงฉุบว่ากูแพ้ทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
ออดิวโยกูจะอ้วก
เฮ้ย
บางเสรี ใจเย็น
น้ำซุป
นิวพอเถอะ
ผมว่าถ้าไปตามผม
อย่าบอกนะจะเล่นจนหมดอ่ะกูว่ากูกินหมดแน่เลยวะ
ก็มี5 คนไง ไอ้น้อง พี่ลิ้นหน่อยแล้วคู่นี้อีกแล้ว ของเก่ายังอมอยู่เลย
กูขอไก่ชิ้นเดียวพอแล้ว
นิวก็ของไก่ชิ้น
มีของไก่
เหมือนรู้ชะตากรรม
แล้วดูชิ้นไก่นะครับ
เฮ้ยยังไม่ได้ปล่อยยิงชุบเลยรู้ชะตากรรมได้ไงวะเป่า
ต่อก่อนเผื่อลุ้น
เป่ากันมาเร็วเร็วมา
ผมรู้ว่าแกจะบอกอะไรเอาไก่ ก็
มาเร็วไก่
พอแล้ว กูร้อน
ไก่
พี่ไม่ชอบกินน้ำไง หนูก็เลยตักน้ำ มีสับ
ไอ้มันแดกทุกคนทีละคำเลยจบ
รอดเว้ย
ทำไปสองไอ้เหี้ยกูไม่เลยคุ้ม รู้สึกไม่คุ้ม
เรียกเชฟบินฮะหลังจากนี้จากที่เล่นเกมไป อ่ะเกมนี้ก็ตั้งชื่อเกมว่าอะไรดีน้อง
จุก
จุก
สองคำ
สั้นๆในใจความ เกมจุกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะตัวรับผิดชอบนะครับ นะ
คนจะออกไม่ออก
มันจะได้ไม่แบบหมดแบบ
มันจะ
เหลือแบบ
ความ
ไอ้นี่ไงผมว่ามันก็โอเคนะเกมนี้ถือว่าบังคับกันไปในตัวด้วยโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินตลาดกันใช่ไหมพี่ลิน
ใกล้แล้วอยากไปมากตอนนี้อยากย่อยมาก
อยากย่อยมาก
ไม่ไหวแล้วจุดนี้
พอย่อยเสร็จก็ชวนกันแดกอีก
พอก่อน
พอก่อน
จะตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะผม ลงตลาดก็ไม่ได้เดิน เพราะที่จอดรถไม่มี พี่ลินก็เลยให้กล้วย มาเป็นรางวัลปลอบใจ
Okay.
โอเคงั้นผมขอฝากช่องเลยแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้นะฮะคลิป ร้านรสนิยมเรานะ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องฉายเดี่ยวด้วย แล้ว แฟนเพจ Facebook ของเราน้องเดี่ยวไงจะใครล่ะอย่าลืมกันนะ แล้วก็วันนี้ก็อิ่มแล้ว ง่วงนอนอาบน้ำนอนไม่ไหว เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับสวัสดีครับ